ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ คือในช่วงที่แล้วเนี่ยฟังด็อกเตอร์แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนคำร้องของคุณธีรยุทธ์เนี่ย ยกมาถึง 6 กรณี เพื่อต้องการให้ศาลเนี่ย เหมือนมีรายละเอียดต่างๆ แล้วจะได้นำไปสู่การร้องอื่นๆต่อไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คือบันไดขั้นแรกเนี่ยมันคือจะไปเหมารวมว่า ใครทำผิดแล้วก็จะต้องให้มีผลอย่างไรสุดท้ายเนี่ยบางทีเนี่ย เราอาจจะต่อภาพไปไม่ถึงหรือแม้กระทั่งศาลเองเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าเป็นความละเอียดอ่อนนะผม
ครับ
ต้องชื่นชม
ครับ
อืม
คุณธีรยุทธ์นะเขาได้เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ศึกษาจากคำวินิจฉัยทั้งหมดนะจากข้อเท็จจริงข้อกฎหมายทั้งหมดแล้วเนี่ยก็มาร้อยเรียงต่อเรื่องกันอย่างที่ผมบอกนะว่าเขาแยกกันเป็นสองก้อนให้ชัดนะว่าเป็นเรื่องกรณีของ
อืม พรรคก้าวไกล
พรรคก้าวไกลกรณีของคุณเศรษฐา พิชิตชื่นบานอะไรเนี้ยนะแล้วก็เอาแก่นตรงนี้เนี่ยมาร้อยเรียงเรื่องนะแล้วก็มีการกระทำ6การกระทำให้เห็นนะซึ่ง
อืม อืม อืม
แต่ละการกระทำนี่ถ้าศาลได้ชี้แล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่เรื่องความผิดอื่นๆต่อมานะ
อืม เหมือนสามารถเอาจากคำวินิจฉัยของศาลน่ะ ไปร้องต่อได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนกับกรณี ถ้าเราจะดูว่ารัฐมนตรีคนไหน ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยถ้าเราเอาเรื่องที่เขาทำสัก10เรื่องเนี่ยมาเนี่ยมันอาจจะหาไม่เจอนะ
อืม
หรือต้องใช้เวลานะก็เอาเรื่องหนึ่งเรื่องแหละที่ชัดเจนอ่ะอย่างสสสมมุติอ่ะบอกว่า
อืม
คุณไม่ซื่อสัตย์เนี่ยดูได้จากอะไรบอกว่าไม่เห็นยากเลยก็ คุณทำหลายเรื่องแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคุณไปช่วย น้ำท่วมแล้วก็หิ้วถุงไปฝากชาวบ้านอ่ะ
อืม
แต่ว่าเดินไม่มีรอยเท้าเปื้อนโคลนเลยอะไรเงี้ย มันเป็นภาพที่
<laughs> เออ
มันก็บ่งชี้ได้ไหมว่าไม่สุจริตสมมุติอ่ะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรม
ใช่ใช่ไม่สุจริตใช่ อ่าอ่า อ่า
อย่างกรณีนี้เหมือนกันที่จะชี้มาหลายประเด็นเนี่ยแต่ละประเด็นน่ะมันมีน้ำหนักอยู่นะแต่ว่า อันนั้นน่ะคือบันได ที่จะนำไปสู่การเอาผิดนะ ในประเด็นที่ต่อเนื่องกัน
อืม
นะฮะที่จะนำไปสู่ผลกระทบอื่นๆนะฮะเพราะว่าการร้องเนี่ย คุณศิริยุทธ์ไม่ได้ร้องกลั่นแกล้งคน แต่ร้องเพื่อให้ประเทศชาติได้ประโยชน์
อืมใช่
ร้องเพื่อให้ประชาธิปไตยดี ร้องเพื่อให้พรรคการเมืองอยู่ในกฎหมายร้องเพื่อไม่ให้
อือฮึ
บุคคลอื่นมาทำลายระบอบประชาธิปไตยของเราของประชาชนไม่ให้คนมาแทรกแซงไม่ให้คนมาใช้อำนาจนายกของเรานะไปทำในทางที่เสื่อมเสียหรือในทางที่หาประโยชน์ ส่วนตนเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะทีนี้สมมุตินะคะสมมุติว่าเอาล่ะศาลรับแล้วก็นำไปสู่การวินิจฉัยและ แต่ปรากฏว่าศาลวินิจฉัยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไม่เข้าข่าย ความผิดที่จะต้องสั่งให้หยุดการกระทำตามมาตรา 42 แต่ ในรายละเอียดศาลจะมีการวินิจฉัยไว้ครบทั้ง 6 กรณีเลยว่า อันนี้ยังไงยังไงศาลเห็นว่ายังไงยังไง แม้ว่าศาลจะชี้ว่าไม่เข้าข่ายความผิดตามมาตรา 49 แต่จะสามารถนำรายละเอียดปลีกย่อยในคำวินิจฉัยของศาลเนี่ย นำไปสู่การร้องอื่นๆได้หรือไม่ได้คะ
เป็นประโยชน์ทุกฝ่าย เพราะว่าการที่ศาลให้ความเป็นธรรมเนี่ย ศาลต้องใช้หลักรับฟังความสองฝ่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกรณีคุณทักษิณ
อืม
พรรคเพื่อไทยถูกกล่าวหา ทุกข้อทุกกรณีเนี่ยท่านก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่า ท่านไม่ได้เป็นอย่างที่คุณธีรยุทธ์เขาร้องเขากล่าวหาด้วยเหตุผลอะไรด้วยพยานหลักฐานอะไรซึ่งตรงนี้แหละครับเมื่อ จิ๊กซอว์ต่อภาพให้เห็นภาพใหญ่แล้วนะฮะศาลได้เรียกพยานบุคคลพยานเอกสารข้อเท็จจริงต่างๆแล้วมาต่อภาพแล้วศาลก็จะวินิจฉัยออกมาซึ่งตรงนี้แหละครับนะด้วยความที่เป็นศาลของประชาชนเป็นศาลตามองค์กรเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญเป็นศาลที่มาทำหน้าที่ตรวจสอบองค์กรอื่นเพราะฉะนั้นตัวท่านโปร่งใสมีกฎหมายวิธีพิจารณาอยู่แล้วให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหลายเนี่ยก็จะปรากฏต่อสาธารณะดังนั้นคำวินิจฉัยท่านเนี่ยก็จะบรรยายว่า ผู้ร้องร้องว่าอย่างไรด้วยหลักฐานอะไรและมีประเด็นอะไรที่ต้องวินิจฉัยและประเด็นที่ต้องวินิจฉัยนั้นเนี่ยนะคู่กรณีเขาต่อสู้ด้วยเหตุผลอะไรอย่างไรและ
อืม อืม
ทั้งหมดนี้เนี่ย
ศาลเห็นว่าใช่ไหมคะ
เมื่อ ศาลเห็นว่าอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครได้ประโยชน์ผมคิดว่าประเทศได้ประโยชน์แล้ว
อืมได้ประโยชน์ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ทำผิดเนี่ยท่านก็จะมีความสง่างามก็ได้ใสสะอาดแล้วก็อธิบายต่อประชาชนโดยศาลนั่นแหละช่วยอธิบายแล้ว
อืม
ถูกไหมครับมันก็เป็นข้อดีไงครับแต่
อืม
ในทางกลับกันเกิดว่า คำร้อง ของคุณธีรยุทธ์มีมูลและศาลเกิดว่าชี้ว่าการกระทำอย่างนั้นเนี่ยมันเข้าข่ายตามคำร้องนะแล้วสั่งให้หยุดการกระทำก็ดีนะแล้วก็ชี้ว่า
อืม อืม
การกระทำอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลเสียต่อประเทศชาติอย่างไร
อืม
ทั้งเรื่องของสถาบันหลักทั้งเรื่องความมั่นคงของประเทศการ เคารพกฎหมายนะ มันจะไปเข้าข่ายความผิดอื่นๆอย่างไรเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ ผู้ที่มีหน้าที่
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นสส สวหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญอื่นๆหรือประชาชนพลเมืองดีทั้งหลายเนี่ยจะเห็นเป็นประเด็นแล้วก็หยิบยก ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายตามคำวินิจฉัยเหล่านั้นเนี่ยนะไปร้องนะเอาผิดเอาโทษนะตัดเขาออกจากวงการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของแต่ละกรณีไปอีกทีหนึ่งครับ
ใช่
อืมทีนี้กรณีเรื่องของชั้น14อะค่ะเอาละตอนนี้เรื่องก็ไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะ
ครับ ครับ
เห็นว่าคุณธีรยุทธ์บอกมีรายงานของกสม.ที่แนบไปเป็นพยานหลักฐานด้วยเป็นเอกสาร
ครับ
ส่วนพยานบุคคลก็อาจจะแล้วแต่ศาลท่านว่าจะมีการเชิญใครเข้ามาไต่สวนหรือไม่อย่างไรแต่เรื่องนี้อีกประเด็นหนึ่งก็อยู่ที่ปปช.
ครับ ครับ
มันคู่ขนานกันไปหรือมันอะไรยังไงไหมคะกับที่อยู่ที่ปปช.อะค่ะ
คู่ขนานกันไปครับแต่ว่า ก็แยกกันทำ
อืม
เฉพาะจุดเน้นแต่ เรื่องก็จะไปรวมกันนะคืออย่างนี้ครับกรณีไปที่ปปชเนี่ยปปชมีหน้าที่
อืม
ตรวจสอบการทุจริตของการใช้อำนาจเจ้าที่ของรัฐ
อ่า
เพราะฉะนั้นปปชจะโฟกัสไปที่ เจ้าที่ราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจ อะไรเหล่านี้
ใช่ไหมครับถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งผู้มีส่วนร่วมกระทำผิดก็คือรวมทั้งตัวท่านทักษิณเองแหละแล้วก็อยู่ในข่ายที่ปปชจะต้องสอบให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะแต่ขณะเดียวกันกสม.ซึ่งเขาดูแลเรื่อง
อืม
ภาพรวมมันเป็นธรรมไม่เป็นธรรมแล้วใครอย่างไรเนี่ยเขาก็เรียกเจ้าหน้าที่ในส่วนนี้มาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาเหมือนกันนะ
มาสอบไปแล้ว
ถูกครับมันก็จริงๆแล้วเขาก็อาจจะใช้ประโยชน์ได้แล้วเรียกสอบเพิ่มได้อีก
อืม
ไม่มากนักอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
อืม
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาที่เป็นประเด็นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถูกไหมครับ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่า หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือไม่หรือว่ามีพระบรม ราชโองการมาแล้วหรือว่าตอน เสนอขออภัยโทษนะบอกว่านะแก่แล้วอายุมากสภาพร่างกายไม่ดีแล้วก็ยอมรับผิดทุกอย่างจะทำคุณประโยชน์ให้นะจะไม่ ทำผิดอะไรไม่ไปแทรกแซงก้าวก่ายอะไรสมมุตินะฮะ
ครับ
นะซึ่งนี่ผมจะใช้ภาษาชาวบ้านก็คือว่าจะอยู่ในกรอบนะจะทำตัวเป็นคนดีเนี่ยแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าไปทำอะไรผิดกฎหมายอย่างที่แต่ที่ได้หลายประเด็นนะที่คุณ
ธีรยุทธ์
ธีรยุทธ์เขากล่าวมานั้นนะ มันโยงไปได้ไงครับเพราะว่าตอนที่โปรดเกล้ายอมรับผิดขออภัยโทษอะไรต่างๆนี่ก็คือจะกลับมาอยู่ในกฎกติกาของประเทศเรา
อืม
ของบ้านเมืองของเราแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ย ประเด็นอื่นๆเนี่ยนอกจากเรื่องชั้น14ไม่ยอมติดคุกแล้วเนี่ยยังไปแทรกแซงทำการเมือง
อืม
ทำลายพรรคทำลาย
อื ม
ความรู้สึกประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไปด้วยครับ
อ๋อ เพราะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ชั้น14มันก็อาจจะไม่เกิดกรณี2 3 4 5 6ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ก็น่าสนใจครับว่า คำร้องกลุ่มคำร้องเหล่านี้กับคำร้องเดิม ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะมันก็จะสอดรับกัน
อืม
นะ
อืม
ข้อเท็จจริงอย่างไรมันก็จะเปิดเผยมากขึ้น แล้วในทุกแง่มุมมากขึ้นนะ
อืม อืม
ก็จะเกิดความเป็นธรรมกับผู้ถูกร้องอ่ะเป็นธรรมกับคุณทักษิณเองอ่ะนะเพราะบางเรื่องเราอาจจะเข้าใจท่านผิดก็ได้นะท่านอาจจะนะทำตนเป็น
อืม อืม
นักโทษที่ดีหรือว่า กติกาของ ราชทัณฑ์เขาเป็นอย่างนั้นหรือความเห็นแพทย์ก็ถูกต้องแล้วสมมุตินะครับเราก็ยังไม่รู้เราก็สนใจติดตามเนี่ย
อืม
สมมุตินะมีคนบอกสมมุติว่า
ครับ
ไม่ได้อยู่จริง
ครับ
หาจากการหลายคนประเมินจากคำพูดของเสรีเนี่ยเสรีน้องผมเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเนี่ย
ครับ
ที่เขาบอกเอ๊ะผมไปผมเห็นนะว่ามีเครื่องมืออะไรอยู่บ้าง เขาทีเด็ดเนี่ย สมมุติว่าไม่มีจริง ไม่มีเครื่องมือในการที่จะรักษาผู้ป่วยวิกฤตจริง
อืมฮึ
ไม่ได้อยู่จริงเพราะเขาบอกเขาไม่เห็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แม้แต่คนเดียว
อืมฮึ
อะไรจะเกิดขึ้นนะ
ก็ เรื่องใหญ่มากๆของประเทศ
ใช่ไหมฮะ
นั่นก็คือว่าระบบยุติธรรมไทยเนี่ย
เนี่ย อืม
ผู้รับผิดชอบรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอธิบดีเจ้าหน้าที่
อืม
ทั้งหมดเนี่ยร่วมกันทำผิด
อืม
ร่วมกันปกปิดความผิดตัวเองนะครับ พฤติการเหล่านี้เนี่ยมันก็จะบ่งชี้จากหลักฐานเนี่ย
อืม
อย่างกรณีท่านเสรีพิสุทธิ์ไปบอกว่าผมไปไม่เห็นจะต้องมีใครมาตรวจผมเลยไม่เห็นเจ้าหน้าที่สักคนเลยอย่างนี้มันก็นี่เลยครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ไหมทีนี้แล้วมันก็จะขัดแย้งกับ รายงานที่ว่ามีเจ้าหน้าที่มารับเบี้ยเลี้ยง
เออ
ดูแลคนไข้แล้วก็ระเบียบของราชทัณฑ์ต้องมี นักโทษอยู่นอกเรือนจำมันต้องมีมันมีผู้คุมไปอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมง
เออ ใช่ แล้วมีอัตราส่วนด้วย
ใช่ไหมครับทุก 2 ชั่วโมงต้องถ่ายรูปนะ
กี่คนกี่คน เออใช่
ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีอัตราส่วนคนเฝ้ากี่คนกี่คนด้วย
นั่นเลยครับคือว่า มันจะต้องรับผิดกันเยอะไงที่ซึ่งบอกว่าการที่กสม.นะซึ่งผมคิดว่าในคำร้องของคุณธีรยุทธ์เนี่ยก็ต้องอ้างพยานหลักฐานเหล่านี้
คุณธีรยุทธ์ ใช่ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยกสม.ต้องมี
อืม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับและจริงแล้วผมเรียนอย่างนี้ครับสวชุดที่แล้วเนี่ยกรรมการ คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิและเสรีภาพและการคุ้มครองบริโภคซึ่ง
อืมของวุฒิสภา
วุฒิสภาซึ่งท่านสมชายแสวงการเนี่ย นะฮะท่านเป็นประธานเนี่ย ท่านได้เรียกมาหมดแล้ว
อืม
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 เรียกหน่วยที่เกี่ยวข้องมาหมดแล้วประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ถูก สังคมวิพากษ์วิจารณ์มีเวที สาธารณะ ที่ไป อภิปรายต่อว่ารัฐบาลแล้วก็เป็นการเรียกร้องของประชาชนเพื่อให้ตรวจสอบนะฮะความไม่ชอบมาพากลนะของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะที่เขาเรียกว่านักโทษเทวดาเลยนะมี
เออใช่
อาใช่ค่ะ
การแต่งเพลงอะไรมามากมายเลย
ใช่ใช่
อันนั้นคือเสียงสะท้อนของประชาชนแล้วก็แน่นอนตัวแทนของประชาชนในสภาเองเนี่ยก็รับเรื่องเหล่านี้ไปตรวจสอบซึ่งผมคิดว่าตรวจสอบกันโอ้โหเป็นหลาย หลายสิบการประชุมหลายครั้งเนี่ยนะแล้วก็หลายหน่วยงานทุกหน่วยงานนะ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะขั้นตอนของผู้คุมขั้นตอนในเรือนจำนะขั้นตอนในโรงพยาบาลตำรวจการส่งคนไข้ออกนอกโรงพยาบาลนะฮะในราชทัณฑ์มาโรงพยาบาลตำรวจได้อย่างไรเงื่อนไขคืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการทำรายงานนะแล้วก็การ
อืม ค่ะ
พิจารณาลดโทษให้เป็นนักโทษชั้นดีชั้นไม่ดีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นรายงานเหล่านี้มันมีหมดนะครับรวมทั้งเรื่องของกรณีคนไข้เนี่ยมันต้องมีเวชระเบียนนะ
อืม
อืม
นายแพทย์ที่เป็นผู้รับผิดชอบโรคเนี่ยต้องมาตรวจทุกวันแล้วก็
อืม
ตอนเช้าเป็นยังไงทานได้ไหมฉี่ออกเท่าไหร่กี่ปริมาณเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้บันทึกเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหลักฐาน
ใช่
ที่จะบ่งชี้ได้ว่า นะฮะรายงานที่ คุณทักษิณเขา ลงชื่อ เป็นผู้ถูกตรวจเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ พฤติการจริงๆเนี่ยนะฮะข้อมูลทางการแพทย์จริงๆเนี่ยมันจะสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไร
อืมเพราะว่าเป็นผู้ป่วยขั้นวิกฤตเลยนะคะ
นี่ไง เสรีเขาไม่เห็นเครื่องมือ
อืม
แล้วบอกวันนี้เขายังหาไม่ได้เลยว่า ใครคือพยาบาล ที่ประจำห้องนี้ ยังไม่รู้ว่าใครเลย
นะครับ
อืม
ผมคิดว่า อีกไม่เกินอึดใจรอ <laughs> แล้วผมคงจะได้หมดนะแม้แต่เรื่องกล้องเสียหายเนี่ย
ครับ
เออ
มันเสียจริงหรือเปล่าแล้วโรงพยาบาลอย่างนั้นหน้าที่ต้องดูผู้คุมอย่างนั้นแล้วเสียแล้วทำไมมีการแจ้งนะมีใครมาซ่อมไหม
แล้วเสียเป็นเดือน
แล้วเสียถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
มันไม่ได้เลย
อืม
คือทันทีที่มีนักโทษส่งตัวมาแล้วต้อง ฉุกเฉินขนาดนั้นเนี่ยต้องไปดูละ
ใช่
นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีหลายพยานแวดล้อมหลายกรณีที่มันต้องเป็นเหตุเป็นผลเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงและก็อ้างอิงกันได้ครับนะไม่ใช่ว่าจะอ้างเรื่องนี้แต่ขัดกับหลักฐานเรื่องนี้อะไรเป็นต้น
ค่ะ อืม
อย่าง ผู้คนทั่วไปเราก็รู้ว่า ถ้าพ่อแม่เราญาติของเราญาติผู้ใหญ่ของเราเจ็บป่วยกระทั่งที่ นะต้องดูแลตลอดเวลา
อา
24 ชั่วโมงช่วยเหลือกันเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงไม่ได้ฉี่ราด
ป่วยขั้นวิกฤตเนี่ย
อืม
ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าเราเป็นห่วงละผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนกัน
อืม ไปเฝ้า
ไปเยี่ยมไปเฝ้าอะไรเนี่ยแต่ใน
อืม
ใช่
ข้อเท็จจริงมันไม่มีเลยไง
มันเป็นไปไม่ได้ฮะด็อกเตอร์ป่วย เข้าขั้นวิกฤตลูกไม่เคยมาเยี่ยมเลย
<chuckles> ไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
<laughs> อะไรประมาณนี้นี่ผมคิดว่านั่นแหละอันนี้คือที่เราพูดกันนี่ก็คือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนทั้งประเทศเขาพูด
<chuckles>
เขาสงสัย
กัน เขาสงสัยฮะแล้วก็มีเรื่องกรณีการตรวจสอบนะผมคิดว่า
เขาสงสัย
อืม
เราก็ต้องเชื่อมั่นในองค์กรที่เกี่ยวข้องนะที่ท่านรับเรื่องไปนะแล้วก็ องค์กรที่ท่านต้องวินิจฉัยนะครับ
อืม
เรื่องนี้ผมคิดว่าทุกองค์กรก็มี เกียรติภูมิของตัวเองมีศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วคงไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังครับ
โอ้อันนี้สำคัญมากอย่าทำให้ประชาชนผิดหวังเรื่องใหญ่แบบที่ด็อกเตอร์ท่านว่าเลยล่ะมันจะเกิดความ ลักลั่นในสังคมว่าเฮ้ย คนหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่พวกเรานี่เจอสารพัดประกันยังไม่ได้ไอ้นี่ยังไม่ได้โอ้โหเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยมันก็รับกันไม่ได้อะคนมันรับไม่ได้อะ
อืมเรียนถามถึงเวลาหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าเราไปดูกรณีคดีพรรคก้าวไกล
ครับ
ก็เหมือนจะหลายปีอยู่เหมือนกันนะคะแต่พอมากรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยไม่นานเมื่อเทียบกับกรณีของพรรคก้าวไกลซึ่งวินิจฉัยต่างกันอยู่1สัปดาห์
ครับ
แล้วกรณีนี้เนี่ยโอ้โหมีการยกมาถึง6กรณีเลยทีเดียวอาจจะใช้เวลาเป็นหลายปีได้ไหมคะ
มันขึ้นอยู่กับในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นมันมีพยานหลักฐานที่จะต้อง เรียกมาให้ครบถ้วนเป็นที่ยุติเนี่ยใช้เวลามากแค่ไหนครับอย่างกรณีเรื่องก้าวไกลนั้นจริงๆแล้วถ้าจะนับเวลาต้องนับเวลาตั้งแต่การร้องครั้งแรกที่ร้องให้หยุดการกระทำเรื่องของการหาเสียงเนี่ยนะมันก็ใช้เวลาพอสมควร
อืม ใช่ใช่ค่ะ
นะหรือแต่จะมายกเปรียบเทียบกับกรณีของคุณพิชิตของท่านนายกเศรษฐาก็คงไม่ได้นะ
อืม
หรือกรณีของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาในตอน วินิจฉัยเรื่อง8ปีอะไรก็ได้
อืม
บางกรณีเป็นเรื่องของ การตีความตัวบทเท่านั้นเองนะที่จะอย่างไรมันก็ใช้เวลาไม่นาน
ครับ
บางกรณีเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงนิดเดียวไม่ได้มากนะกรณีคุณ เศรษฐาเนี่ยโดยมีคุณพิชิตชื่นบานเป็นฐานเนี่ย
ก็เลยสั้น
ประจักษ์พยานทางเอกสารมันจบมันง่ายอยู่แล้ว
อืม
นะมันก็ใช้เวลาไม่นานเนี่ยครับ
ใช่
กรณีนี้ก็บางอันก็ดูเหมือนจะยุ่งจะยาก
นั่นน่ะสิคะ
จะนานแต่
อืม
เอกสารไม่เยอะนะ สมมุตินะฮะอย่างกรณีชั้น 14เราคิดว่ามันน่าจะนานแต่เขาไม่ต้องไปเริ่มสอบใหม่ครับ
อ๋ออืม แต่ปปชก็ยังไม่ได้เลยนะคะขออะไรไปต่างๆน่ะเวชระเบียนเอยกล้องวงจรปิดเอย
ปปชน่าจะมีหมดแล้วแต่ปปชไม่ให้
อืม
ก็เป็นไปได้ซึ่งตรงนี้ครับผมก็เรียนว่า
เออ
อย่างกรณียกตัวอย่างเดียวนะแต่ว่าทุกเรื่องเนี่ย ขณะนี้เนี่ย คุณรัฐบาลเศรษฐาก็ดีรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ดีเนี่ยต้องรับผิดชอบ กับกระบวนการที่รัฐบาลถูกกล่าวหาด้วย นะฮะต้องให้ความร่วมมือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องเขาขืออะไรต้องดูเอาไปให้และกรณีไหนที่สุ่มเสี่ยงนะที่เขาชี้ว่าเป็นการกระทำที่บกพร่องของเจ้าหน้าที่ความผิดของเจ้าหน้าที่หรือความผิดที่เขาชี้แนะมายังรัฐบาลเองเนี่ยตัวเองต้องใส่ใจนะครับต้อง
อ ม อืม อืม
ลงมือไปละเลยละเว้นไม่ได้
อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันช้าเกินไปเอกสารไม่ส่งให้ไม่ให้ความร่วมมือผัดผ่อนนะฮะ สุดท้ายเนี่ยเมื่อข้อเท็จจริงจนกระทั่งศาลได้วินิจฉัยแล้วเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นหลักฐานที่จะย้อนกลับมาดำเนินคดี กับคนที่ไม่สุจริตได้นะที่ช่วยเหลือกันเองช่วยเหลือพวกพ้องเห็นแก่ประโยชน์ ปกบัง ปกปิดปิดบังข้อเท็จจริงอะไรต่างๆที่จะทำให้ตัวเองเสื่อมเสียหรือต้องโทษต้องคดีอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันมีผลทั้งนั้นแหละครับที่ เรื่องที่ปฏิบัติตามกฎหมายเหล่านี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องนะฮะ เปิดเผยเป็นที่ประจักษ์นะฮะนั่นก็คือว่า ในกระบวนการยุติธรรมเองมันถึงมีหลักประกันเนี่ยครับเพราะฉะนั้นกระบวนการพิจารณาเนี่ยมันต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายรวมทั้งให้ความเป็นธรรมกับ ผู้ทำคดีด้วยนะเพราะฉะนั้นจึงจะมีกฎหมายวิธีพิจารณาคดีออกมาในแต่ละเรื่องครับ
อืม
เขาบอกว่าง่ายๆเลย14เนี่ยเร็วมากถาม กูรูท่านหนึ่งเลยท่านบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็คือไม่มีหลักฐานไงเวชระเบียนก็ไม่มีชื่อพยาบาลก็ไม่มีไอ้นี่ก็ประมาณได้ว่า ไม่มีห้อง ICU ในนั้นก็จบเลยงานนี้จบเลยไม่ได้ ICU ไม่เจอเจ้าหน้าที่รักษาก็แปลว่าไม่มีไง
การไม่มีหลักฐานก็คือหลักฐาน
คือหลักฐาน
หลักฐานว่าท่านไม่ได้ทำ
นี่นักกฎหมายการไม่มีหลักฐานก็คือหลักฐานว่าไม่มีใครไม่มีอยู่ก็ไม่มีตัวตนจริงทั้งชั้น14ก็คือห้อง
คือหลักฐาน
ICU ทิพย์
อ๋อ
คุณคิดเอาเองไม่มี
อืมอะทีนี้ในช่วงท้ายที่แอนค้างเรื่องเกาะกูดเอาไว้อะค่ะ
ครับ
คือรัฐบาลเขาก็อาจจะถือ MOU 44 ในการไปเจรจากับทางกัมพูชาอาจจะเป็นแบบนั้นได้ไหมคะแล้วมันจะทำให้การเจรจาเราอาจจะเสียผลประโยชน์ไหมคะ
ก็ใช่ครับก็คืออย่างนี้ก็ต้องมาดูเลยครับว่าตอนนี้เราก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า MOU 44 เนี่ยมันเกิดขึ้นมาด้วยฐานของข้อมูลอะไรนะด้วยความคิดอะไรด้วย นโยบายและผู้นำประเทศในขณะนั้นอย่างไรอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะแล้วก็ต้องดูว่าเรื่องเหล่านี้บางคนก็ขอยกเลิกหรือไม่ถ้า
ครับ
MOU 44 เนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายใหญ่มัน ไม่ชอบด้วย หลักการสำคัญที่ต้องดูแลอธิปไตยของชาติเรื่องของเขตแดนเนี่ยก็น่าจะยกเลิกไปไหมแล้วกลับไปสู่หลักสากลไปสู่หลักที่ยึดประโยชน์ของประเทศนะแล้วเราก็มาดูเรื่องแต่ตามลำดับดีไหมยุติเรื่องเขตแดนเมื่อชัดแล้วพื้นที่ทับซ้อนจะมีหรือไม่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องตามมาใช่หรือไม่ถ้าเขตแดนชัดบางทีอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเลยนะเหมือนเรามาเลเซียเรากับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะ
อืม
มันก็เมื่อมีความชัดเจนแล้วมันก็ใช้หลักสากลใช่ไหมครับออกไปกี่ไมล์ทะเลอะไรต่างๆแล้วก็กรณีที่มันมีปัญหาเนี่ยก็ค่อยเป็นกรณีที่ต้องเจรจามาทำ
ใช่
MOU กันอะไรอย่างนี้ เป็นต้นนะครับงั้นกรณีนี้ก็มีหลายคนบอกว่าถ้า
อืม
MOU 44 เราต้องเอาเป็นหลักนะเอาเป็นกฎหมายที่ต้องเคารพแล้วก็ไปทำข้อผูกพันกับระหว่างประเทศเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเสียหายได้หลายท่านก็แนะนำว่าไอ้ MOU ตัวนั้นเนี่ยปี 44 เนี่ย มันไม่ชอบ นะไม่ชอบด้วยผลประโยชน์ของชาติถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะยกเลิกดีไหม
อืม อืม
แทนที่จะเดินตามอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นข้อคิดความเห็นนะของผู้เกี่ยวข้องของทหารฝ่ายความมั่นคงของกระทรวงการต่างประเทศของนักวิชาการที่เกี่ยวข้องและก็ของสมาชิกสภานะในสสสวที่ผ่านมาเขาเห็นอย่างนั้นครับ
อืม
MOU เนี่ยมันบางมากนะ ใช้ภาษานักกฎหมายบางมากคือ Memorandum of Understanding ยังไม่ได้เป็นสัญญาจะซื้อจะขายเลย
ครับ
ผมยังไม่ได้ตกลงกับคุณบันทึกช่วยจำแปลเป็นภาษาไทยว่าบันทึกช่วยจำให้มึงช่วยจำนะมึงเคยคุยกับกูอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
อื
คุณไม่ทำก็ย่อมได้
ม อ๋อ
และ MOU สมัยปีที่ท่านดร.กล่าวนะคือปีที่ทักษิณเป็นนายกนั่นแหละที่
อืม
ผมจำแม่นเพราะผมอยู่แถวนั้น ก็ตรงนี้เนี่ยทำ MOU เนี่ยไม่ได้ผ่านรัฐสภาด้วย
อื
แต่ก็จะมีบอกอีกว่าเอ๊ะ
ม
แต่ว่ากฎหมายให้ผ่านรัฐสภาเนี่ยมันเกิดทีหลังนะอ้าวก็แล้วแต่ว่าแต่มันคือบันทึกช่วยจำเท่านั้นเอง
หรือบันทึกข้อตกลงใช่ไหมคะ
หรือข้อตกลงเบื้องต้นนะที่
ข้อ
อืม
จะนำไปสู่เรื่องที่เกี่ยวข้องต่อไป
ตกลงต้องอย่างดร.ว่าข้อตกลงเบื้องต้นด้วย
นั่นเอง ครับ ครับ
มันเป็นเพียงบันทึกช่วยจำ
อืม
ไม่ใช่สัญญา
เท่านั้นเอง ไม่ใช่สัญญา
อื
ครับ
สัญญายังมีสัญญาจะซื้อจะขาย
ม
อืม
อืม
พูดถึงว่าชาวบ้านนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันบางมากแล้วการที่
ครับครับ
ให้เขมรลากเนี่ยใครเป็นคนให้
อืม
ถามว่านายกขณะนั้นทักษิณกล้าบอกไหมว่าผมให้เขาลากเข้ามาเองอะ
อืม
ประเทศอยู่กับคุณคนเดียวเหรอ
อ
มืติครม.อยู่ไหน
ม
แจ้งรัฐสภาเขาหรือเปล่า
อืมครับ
อืม
นี่มันมีหลายจุดอย่าไปกังวลมากถึงเวลาสู้ก็ต้องสู้กันเพราะเราเสียเปรียบ
ค่ะ
เขมรเอ่ยชื่อเลยว่าเขมรมาเยอะแล้วแม้กระทั่ง ฮุนมาเน็ตเองเนี่ยไปเรียนเวสต์พอยต์ ก็ด้วยทุนของนักเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ไทยที่ต้องสละให้
โอ
สมัยพี่จิ๋วเราเสียตำแหน่งหนึ่งให้ฮุนมาเน็ตเพราะพี่จิ๋วหวังผล
อืม้ อืม
อืม
ทางการเมือง
อืม
ตอนนั้น
อืม
ผม ยังอยู่คือหนึ่งในฝ่ายเสของพี่จิ๋วเองตอนที่ท่านมาเป็นผบ.ของสุด
อืม
ผมอยู่ฝ่ายนี้เราเป็นคนให้หมดนะเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราให้หมดแล้วมาวันนี้เป็นคนละเรื่องเลยโอ้โหขี่เข้ามาได้ไงแบบท่านด็อกเตอร์ว่าผ่าเข้ามากลางเกาะกูดนะ
ครับ
มันขัดกับกฎหมายสากล อะไรที่ขัดกับกฎหมายสากลทั่วโลกเขาไม่ยอมรับหรอกครับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องอะไรแค่เรามีโทษประหารชีวิตมันยังจะไม่รับเราเลยบอกเฮ้ยสากลเขาเลิกประหารแล้วอ่ะ
อืม
อืมค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ดรฝากถึง
ครับ
พี่น้องประชาชนหน่อยว่ากรณีการยื่นรอบนี้เนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้หรือไม่อย่างไรอะค่ะ
คือผมคิดว่าการดำเนินงานของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะเขาก็ต้องชื่นชมท่านนะแล้วก็ผมอยากให้มอง การเมืองในแง่ดีในแง่บวกในแง่ที่สวยงามเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอแล้วก็สิ่งที่ผู้คนใช้สิทธิ์เป็นพลเมืองดีนะแล้วก็สนใจ การเมืองไทยแล้วก็เห็นว่าอะไรเราใช้สิทธิ์ได้ก็ไปใช้สิทธิ์เนี่ยผมก็ต้องเคารพกันและกันนะเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีการร้องฝ่ายที่ถูกร้องก็ควรทำหน้าที่นะ ชี้แจงโต้แย้งนะ คัดค้านไม่เห็นด้วยยื่นต่อศาลไปนะแล้วเพื่อแสดงความบริสุทธิ์นะแล้วก็ให้การเมืองมันเดินไปได้แล้วก็ให้เกิดการยอมรับนะผมคิดว่ากรณีนี้แหละนะอยากให้ประชาชนสนใจติดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นนะครับในอีกไม่นานนะ
อืม
จากกรณีนี้ทั้ง6ข้อกล่าวหา6การกระทำที่คุณธีรยุทธ์ได้กล่าวอ้างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นทุกเรื่องเนี่ยนะไม่ว่าจะออกมาหัวหรือก้อยออกมาซ้ายหรือขวาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นบทเรียน ในทุกด้านนะให้กับประชาธิปไตยไทยแล้วก็ให้กับความเข้าใจกับประชาชนนะที่จะเกิดขึ้นในการมีส่วนร่วมปกครองประเทศนะต่อไปนะท่านต้องดูแลนะ คนที่ใช้องค์กรเอาองค์อำนาจของท่านเอาอำนาจของประชาชนไปใช้ในทางนิติบัญญัติบริหารตุลาการอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถติดตามมีส่วนร่วมได้นะครับอันนี้ก็คิดว่า ติดตาม การเจริญเติบโตของประชาธิปไตยสุจริตที่จะมีขึ้นในประเทศไทยต่อไปครับ
ค่ะ
เนี่ยผมเห็นด้วยกับด็อกเตอร์เลยผมไม่รู้จักว่าธีรยุทธ์เนี่ยคือใครเลยนะแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลโดนยุบผมก็ไม่รู้ว่าธีรยุทธ์เป็นคนเสนอแล้วก็ไม่เคยสนใจเลย
ครับ
เพิ่งมาสนใจยื่นตอนนี้ก็เลยดูเขาทั้งหมดผมโทรหาคุณแอน 5:15 น.
ครับ
เมื่อวานนี้ธีรยุทธ์เขาให้สัมภาษณ์ในช่องเนชั่นผมบอกดูเลย น่าสนใจมากนิ่งดี ตอบคำถามได้แน่นอน
ครับ
และผมเชื่อว่าเขาไม่โกหกเพราะเขาพูดตรงๆเลยถามไพบูลย์ บอกเขาเคยคุยกันเป็นลูกความเขาเองอ่ะ ถามพี่ป้อมเขาบอกตัวเป็นๆผมยังไม่เคยเห็นเลยครับคือท่านตอบว่าท่านตรงๆไม่ได้มีเสแสร้งอะไรแล้วพูดนิ่งๆไม่มีอารมณ์แล้ว ยืน หลักการเปะกลับมาใหม่ก็ยืนอีกพิธีกรตลบกลับก็ยังยืนอีกเขาแม่นเขาแน่นก็เลยตามดู 3-4 ช่องเมื่อรุ่งเช้าดูอีก
ครับ
แล้วก็มาดูอาจารย์เจตอีกก็โอ้โหน่าสนใจแบบท่านด็อกเตอร์ว่า ต้องตามไปดูเลยงานนี้นะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณดร.ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พักกันก่อนสักครู่นะคะ กลับมาช่วงหน้า เรื่องนี้ ต้องรอลุ้นว่าคุณทักษิณกับเพื่อไทยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะ เรื่องของที่ดินเอาพายก็ถูกมองว่าเป็นจุดตายเหมือนกัน เดี๋ยวพูดคุยกับอดีตสวอีกหนึ่งท่านนะคะ ทางคุณสมชายแสวงการพักกันก่อนค่ะ